ลองศึกษาคุณสมบัติของสายดับเพลิง เห็นว่ามันแบบไม่ได้ใช้แล้วปลดประจำการจากการดับไฟแล้ว มีความคงทนแข็งแรงกันน้ำได้ด้วย น่าจะเอามาทำกระเป๋าได้ เราเอาการออกแบบเนี่ยค่ะมาปรับใช้กับคุณสมบัติของสายดับเพลิง เป็น Eco Design ค่ะ OCEAN LIFE ไทยสมุทรเนี่ยเขามีคอนเซปต์ Love the World มา คอนเซปต์ของเรามันคล้ายกัน เราก็เลยตกลงทำแบรนด์ร่วมกับ OCEAN LIFE ไทยสมุทรค่ะ ก็เลยเป็นกระเป๋ารุ่น limited ของ HUGELY กับ OCEAN LIFE ส่งเสริมกลุ่มชาวบ้านให้มีงานทำในการเย็บกระเป๋าด้วย กว่าจะมาเป็นกระเป๋าได้ใบหนึ่งนะขั้นตอนมันซับซ้อนแล้วก็มีความยากทุกกระบวนการเลยค่ะ คอลเลคชัน HUGELY กับ OCEAN LIFE นะคะจะเป็นลาย limited มีความ unique เป็นแค่หลอดของมันหลอดเดียวค่ะ จะไม่มีผลิตขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ใครได้รับกระเป๋าล็อตนี้ไปนะคะ ก็จะมีความเท่ มีความเก๋แบบไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า คุณค่าของกระเป๋ามันเยอะมากจริงเพราะว่าสายดับเพลิงเนี่ยก็จะมีคุณค่าทางจิตใจมี story ที่แบบกระเป๋าที่เราใช้เนี่ยมันเคยผ่านอะไรมามาก ช่วยบ้านช่วยคนเงี้ย ทุกอย่างมีเรื่องราวภายในกระเป๋าของมันอยู่แล้วค่ะ